เลย โอ้โห โอ้โห
ต้องปล่อยไปต้องปล่อยไปแล้วพอเวลานั้นต้องปล่อย
ไม่ไหวอะ
นะครับหาปลาแกงนะครับ ดูที่จะได้ไม่ได้ครับถ้าตกในบ่อแล้วไม่ได้ก็เลิกไปทำอย่างอื่น
โอ้ในบ่อนี่ยากกับแม่น้ำอีก
เอาสัก10 โลพอ เฮ้ย ไอ้ฟิวมึงจะกินปลา มึงตกมะพร้าวนะ ไอ้
เอาก่อนเอาก่อน
ฟิวอะไรนะโอ้โหคลิปดูคลิปเลียวเลยคลิป ได้แล้วคลิป โอ้โห
ไม้ แรก
ทีมงาน
ไม้แรกเอาก่อน
อะไรนะ
เอาไม่
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับแก้ตัวครับเมื่อกี้ได้มะพร้าวไปแล้ว
ทำเซียนเลยกู
แกงใส่กะทิแน่เลยวันนี้
เฮ้ยเนี่ยมันตลกตอนนี้เนี่ยแหละ
เฮ้ย
บอกว่าเอาไป สวยงาม จับไปเลยกินอยู่แล้ว ลวงน้ำเปิดแล้วลอกเลย เปิดเบสอะ
เปิดเบรก
กีตาร์เบากีตาร์เปิดเบส
เอ้า
วิ่งมาได้เยอะนี่
เนาะ ปีมาแล้วว่ะ
พักใหญ่นะ
กินไหม มันกินไวปะ
พักใหญ่กว่านั้นก็นานกว่าจะกินนะ
เข็ดแล้ว
ขนมแม่วะ
เอาแล้วนะ
มันวิ่งดึงวิ่งเลยนะ
จะกินว่ะ
งัดเลยงัดเลย โอ้โห
เอาพี่
ตายอยู่
โอ้ลอกก็ไม่ดี
เฮ้ยหลุดแล้วมั้ง
ไปแล้วมั้ง
อยู่เปล่า รอเขาเลยไป
ไม่หมุนไม่ได้ เดี๋ยว
ป่ายปลาไม่มีแล้ว
มี
มันไม่วิ่งแล้วอ่ะ
ถ่ายไว้แล้ว
ไม่ใช่มันลอกไม่หมุนเนี่ย
ตาย เฮ้ยยังไงนะ
เอา ป่ายังอยู่
เออว่ะเฮ้ย
ไม่ใช่แต่ลอกไม่หมุน
เฮ้ยมันล็อกไงวะมันไม่น่าล็อกนี่วะ
อ่ะดูดิ ดูดิเฮ้ย นี่
ไม่ใช่ป่านั่น
เอาเลยอัดเลยอันนี้เป็นตัวล็อกมันเฉย
มันอัดไม่ได้มันไม่หมุนนะ
มาเดือดคันนี้
ไอ้น่าใจจะเอามันไหวหรือ
ไหวไหม
โอ้ยปลาสวายปะ
อุ้ยป่าอะไรเนี่ย
ไหวไม่ใหญ่เท่าวันนั้นละ
สวาย
นี่กำลังกิน
เออเอา
โอ้โห
ต้องปล่อยไปต้องปล่อยไปแล้วพอเวลานั้นต้องปล่อยไปให้คันมันนั่นแหละ
ไม่ไหวอะ
ตอนจริงต้องพัน
เออ
ค่อยๆพันแล้วก็ปล่อีย
เด๋ยวมันดึง มือเรา
ห่างแดง
อย่าไปคัน ปล่อยเวลามันวิ่งก็ปล่อยมันไปเดี๋ยวก็ขึ้น
สวายหรือจะปลาอะไรวะ
ไม่นานละ
ปลาสวาย
นั่นหลอกหรืออะไรนะ
ลำบาก
โอ้เราไม่ได้ตกอันนี้มันนานมาแล้ว
แล้วซ้ายด้วยอีกเกามาทางซ้ายอีกเราก็ไม่เป็น
เฮ้ยโอ้เฮ้ย
ไอ้ฟิวเข้าไอ้นี่เลยแค่เข้าป่า
ไปไหนไปไหน
ตูมมันซื้อเองทำท่าตูม
มันจะเข้าป่า เดี๋ยวมันจะเข้าป่า
เห็นแล้ว
ไปดูที่นะไม่มีแรง
เฮ้ยหมาเลยเขาแป๊บเลย
น้ำน้อย
อุ้ย
มึงลากเลยถอยหลังเดินลากเข้านู่นเลย
เดี๋ยวหมดแรง คนอะ
หมุนไม่ไปหรอก
บิวบองครับมาแล้วมาแล้วครับโอ้โหตรงนี้ครับลอกหมุนไม่ได้ครับต้องถอยเอา โอ้ ต้องใช้แบบระบบวิ่ง
วิ่งลากขึ้น ให้มันสั้น
แบกเลย
ไปทีละหน่อยทีละหน่อย
ดูนั่นแหละนั่นแหละ โอ้โหเยอะกว่าเราจะม้วนได้แต่ละรอบมันดึงไปทิ้งเยอะไกลเลย
ดูถ่ายมาดิถ่ายมา
เฮ้ยดึงดึงมาแล้วมาแล้ว
ไปถ่ายใกล้ๆดิ
โอ้ยต้องลงไปเอานะ
เอามอสลงไปเอา
ลงไปไงเอา เฮ้ยหมานี่แล้วขึ้นมาเฮ้ยหนู
มอส
ไปนู่นไปเจ้ามัน
จับนาทิ้งจับหาง วันนั้นพี่ติ๊กก็จับหางขึ้นมา ต้องจับหางมัน นี่เลยแม่เขียวเนี่ยเกาะขึ้นมาเลย
ปลาแกง ทำห่อหมก
แม่ลงได้แล้วแม่อยู่ตรงนี้แล้ว
อยู่ยัง
เคยตื้นแล้วนะ
เกย
ทำไงอะ
มันแย่แล้ว
จับหางอ่ะนะ หรือไงผมไม่เป็นอะ
ไม่เป็นอีกแล้วนี่
ก็บอกเป็นแล้วก็เหนื่อยดิ
เบื่อใช่ไหม
<laughs> โอ้โหมาแล้วครับเฮ้ยได้อยู่จับ
น้าทิ้งลง ดูทิ้ง
<laughs> สุดท้ายก็ต้องเปื้อนระวังเงี้ยงนะครับ
เบ็ดหลุด
ระวังเงี้ยงนะครับ
เฮ้ยตะกร้านี่ให้นาทิ้ง
<laughs> คิกขำ
ช่วงตื่นเต้นไง
เจ๊กูล่วง
เดี๋ยวบอสช่วยจับดิรองเท้าติดอีกกูเวรกรรม
เนอะ
ช่วงตื่นเต้นล่ะ
ไม่ทันแล้ว
อุ้ย
อะไรไม่รู้
ไม่รู้
ตัวเท่ากันนั้นเนี่ย
โอ
อุ้ยให้ญ่กว่า ใหญ่กว่าวะ
6-7 โลได้
ระวังเงี้ยงนะทิ้ง8
เฮ้ยเหมือนปลาบึกว่ะปลาบึก
ปลาบึก
ปลาบึกปลาบึก
ปลาบึกตาต่ำนะ
ปล่อยปลาบึกไว้เยอะ
ปลาบึก
บึกอีกแล้วครับ
ปลาบึก
โชว์ดิไอ้ฟิวหิ้วหางโชว์ให้วันนั้นดิ
เจ้าข องบ่อก็โอ้โหสาขาดได้ยังลงไปอีก นี่ของบ่อ
ระวังเงี้ย
ยังไว้
โอ้โหครับ
ของแท้ครับ
ย้อนแสง งี้นะงี้นะโอ้โหเฮ้ย
กินอย่างนั้นแหละกินให้มันหมดเลย
ยอดครับหลังจากที่โยนขึ้นยอดมะพร้าวไปเขาก็ประสบความสำเร็จ ฟิวปลาบ่อ
ฟิวป้าบอกว่าพระด้วย
มันพระ